ข่าวด่วนครับทุกคน ตัดสินใจเซ็นสัญญา 9 ปีแล้วนะครับสำหรับน้องฮักแพง ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยใช้นามสกุลสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มตัวแล้วนะครับ วันนี้ครับทุกคนทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้เผยสัญญาครับกับน้องฮักแพงนะครับ แล้วก็ได้สัมภาษณ์ไปยังผู้ปกครองนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของน้องฮักแพงนั่นเองว่าเหตุผลทำไมถึงตัดสินใจ โอ้โหเซ็นสัญญา 9 ปีเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้องฮักแพงก็ได้บอกกับ FC แฟนคลับนะครับ บอกว่าน้องเนี่ย drop เรียนนะครับ แล้วก็ย้ายไปเรียนกศน.นั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่าบรรยากาศวันนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าเชื่อมั่นในองค์กรนะครับ แล้วก็มองเห็นองค์กรอยู่ตลอดเวลาว่าเต็มที่จริงๆกับศิลปินนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้นะครับเราก็ได้เห็นว่าทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้นิมนต์นะครับทางด้านหลวงปู่เสือนะครับ มาให้พรด้วยครับทุกคนวันนี้หลวงปู่เสือพูดอะไรบ้างหลายคนคงได้ฟังไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าท่านเนี่ยพูดเหมือนตาเห็นนะครับเนาะทักใครก็โป้งๆเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ได้บอกน้องฮักแพงเนี่ย ดูพี่อุ๋งอิงเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบนั่นเองครับทุกคนว่าพี่อุ๋งอิงเนี่ยประพฤติปฏิบัติตัวแบบไหนนั่นเองครับทุกคน แล้วก็วันนี้นะครับก็ได้พูดคุยกับทางด้านคุณพ่อคุณแม่ของทางด้านน้องฮักแพงด้วยนั่นเองครับทุกคนสำหรับสัญญา 9 ปีนี้นะครับทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้เผยนะครับว่า อาจจะให้นะครับน้องฮักแพงหรือ น้องฮักแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนไปอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งทางด้านเฮียหน่อยเนี่ยก็มาร่วมบริหารด้วยนั่นเองครับทุกคน ซึ่งตอนนี้วงก็กำลังจะก่อตั้งขึ้นมาครับทุกคน ซึ่งบอสโจนะครับก็โอ้โห นะครับ คาดหวังครับทุกคนว่าจะให้น้องฮักแพงเนี่ยโด่งดังเราก็เอาใจช่วยทางด้านบอสโจด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนซึ่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้แวบนะครับไปเห็นพี่น้ำเพชรสตูดิโอได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอครับทุกคนว่าเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นซิงเกิลใหม่ของน้องฮักแพงเลยก็ว่าได้ครับทุกคนอย่างที่ทุกคนบอกว่าตีเหล็กเนี่ยก็ต้องตีตอนร้อนๆใช่ไหมครับต้องบอกว่าวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าเปิดตัวแม่นมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องฮักแพงนั่นก็คือพี่ป๋อมแปมอติพรนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าพี่ป๋อมแปมเนี่ยก็จะไปยืนหนึ่งนะครับบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกหนึ่งคนด้วยเช่นกันครับในบทบาทของนางเอกนั่นเองครับทุกคนก็เลยให้ คุณพี่ป๋อมแปมเนี่ยเป็นผู้ดูแลน้องฮักแพงนั่นเองครับทุกคนก็ต้องบอกว่าเนาะ เป็นเด็กอายุยังน้อยอยู่เป็นศิลปินอายุยังน้อยอยู่ก็ต้องมีรุ่นพี่หรือว่ามีแม่นมคอยดูแลนั่นเองและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม่ก้านนะครับก็เป็นคนที่ชักชวนนะครับให้น้องฮักแพงเนี่ยมาออดิชั่นนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าแม่กั้นเนี่ยก็เป็น แม่นมของน้องโซเฟียมาก่อนนั่นเองครับทุกคนก็พาน้องฮักแพงเนี่ยมาออดิชั่นหลังฮ้านกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยเหมือนกันนั่นเองครับทุกคนโอ้โหสัญญา9ปีเนี่ยครับทุกคนถือว่ายาวนานมากๆเลยนะ พี่ป๋อมแปมกี่ปีครับทุกคนพ่อพ่อแม่ FC ถ้าใครยังจำได้ป๋อมแปม8ปีหรือ9ปีหรือ15ปีนี่แหละอันนี้อุ้มอิ้มไม่ฟันธงนะเพราะว่าน้องเคยพูดเอาไว้เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับทุกคนเนาะอันเนี้ย9ปีก็ถือว่าเป็นเลขที่ดีนะครับซึ่งทางด้านบอสโจเนี่ยก็ วันนี้ได้มีการไลฟ์สดนะครับผ่านทางรายการอยากคุยอยากเคลียร์นะครับซึ่งวันนี้ก็มีบรรยากาศนะครับที่เฮียหน่อยมาพูดคุยด้วยแล้วก็มีทางด้านพี่แมนมณีวันนะครับมานั่งพูดคุยด้วยนั่นเองแล้วก็มีการแบบว่าให้พรนะครับสำหรับน้องฮักแพงด้วยสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับทุกคนเนาะสำหรับการก้าวมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งคนครับเป็นศิลปินอีกหนึ่งคนก็บอสโจก็ฝากฝังไปยัง FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็ให้สนับสนุนแล้วก็เชียร์น้องอีกคนนึงด้วยเหมือนกันนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งต้องบอกว่าอายุถือว่าเป็นอายุน้อยสุดเลยก็ได้ในวงนะครับทุกคนในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้ทางด้าน น้องฮักแพงด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้ทางด้านน้องป๋อมแปมอธิพรเนี่ยก็ได้สอนน้องดีมากๆเลยนะครับเราก็ได้เห็นหลายคำพูดที่พี่ป๋อมแปมเนี่ยพูดถึงน้องอุ๋งอิงด้วยก็บอกว่า ถ้าน้องฮักแพงมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลนะครับก็ต้องดูพี่อุ๋งอิงเป็นแบบอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางตัวต่างๆแต่ว่าก็อย่าลืมความเป็นตัวเองนั่นเองนะครับสำหรับน้องฮักแพงเนาะวันนี้เราก็ได้เห็นพี่ป๋อมแปมเนี่ยสอนน้องดีมากๆครับทุกคนเนาะป๋อมแปมเราไม่น่าเชื่อว่าน้องจะแบบโอ้โหเซอร์ไพรส์มากมีความคิดมีทัศนคติที่ดีมากๆนะครับวันนี้อุ้มอิมก็ได้เข้าไปดูคลิปของน้องป๋อมแปมหลายคลิปนะครับวันนี้เนาะสำหรับการที่ไปเป็นแม่นมนะเป็นรับบทบาทแม่นมซึ่งต้องบอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่ ช่วงแรกเลยที่น้องเข้าไปอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงนี้ก็คือเหมือนกับเป็นช่วงเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับไปอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนนะครับทุกคนเนาะหลวงปู่เสือวันนี้ก็ได้พูด บอกน้องสอนน้องเนี่ยหลายเรื่องหลายราวกันเลยทีเดียวให้น้องนะครับ รู้จักเป็นคนที่ ทำให้พ่อโจเนี่ยภูมิใจนั่นเองครับทุกคนในอนาคตเนาะ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นพี่อุ้มข่าวกระแสก็ส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านบอสโจนะครับแล้วก็ทางน้องฮักแพงด้วยกันแล้วกันเนาะ วันนี้ก็เห็นน้องได้มีการ ถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆครับลงช่องนะครับมีพี่ปุ๊บปั๊บนะครับได้มีการถ่ายน้องลงช่องเราก็ได้เห็นบรรยากาศต่างๆครับทุกคนสำหรับวันนี้นะน้องก็ยังดูเป็นแบบซื่อๆเป็นเด็กครับทุกคนเนาะอายุ19ปีครับก็ยังเป็นเด็กแล้วดูอ่อนต่อโลกมากๆนะครับก็เอาเป็นว่าส่งกำลังใจเชียร์ไปหาน้องด้วยกันแล้วกันครับทุกคนเนาะสำหรับน้องฮักแพงนะครับถ้ามีซิงเกิลนะครับทุกคนเชื่อว่าแฟนๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็น่าจะสนับสนุนน้องเป็นอย่างดีนะครับก็มารอดูกันว่าเพลงของน้องฮักแพงเนี่ยจะโดนใจแฟนคลับ FC มากน้อยแค่ไหนทั้งนี้ทั้งนั้นบอสโจก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องดังเทียบเท่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะก็ให้น้องแบบ ดังในจุดของน้องนะทุกคนแล้วก็อยากให้น้องเนี่ยเป็นตัวชูโรงเป็นตัวชูวงของ หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้นั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีครับสำหรับทางด้านบอสโจเนาะถ้าน้องเปรี้ยงนะครับเพลงน้องเปรี้ยงขึ้นมาครับทุกคนตอนนี้ก็ถือว่าน้องยังไม่ได้มีโปรไฟล์อะไรเพราะว่ายังไม่ได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองถ้ามีซิงเกิลเป็นของตัวเองปุ๊บนะครับคิดว่าโอ้โหมีคอนเทนต์ถ่ายแน่นอนนะครับถ้าเพลงเปรี้ยงถ้าเพลงแบบ1วัน3ล้านวิว1วัน1ล้านวิวอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็น่าจะมีคอนเทนต์เนาะให้ทางด้านสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยได้มีการถ่ายไว้บ้างครับทุกคนก็ถือว่ากระแสของน้องมาดีเลยตอนนี้ก็คือหลายข่าวนะครับข่าวลูกทุ่งเองหรือว่า สำนักงานข่าวต่างๆเองเนี่ยครับทุกคนก็ไปตีข่าวน้องกันแบบว่าเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องเนาะก็เอาเป็นว่าสำหรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสแล้วก็ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ยังสนับสนุนองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมครับไม่ว่าใครจะเป็นข่าวดังไม่ว่าใครจะเป็นกระแสแรงอุ้มอิ่มก็อ่านหมดเนาะก็ขอให้น้องกระแสเปรี้ยงๆกันแล้วกันนะครับสำหรับน้องฮักแพงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับก็ โอ้โหชื่อน้อง น้องฮักแพงเลยนะครับแฟนๆจะได้ฮักแพงใช่ไหมครับหลายคนก็พูดแบบนั้นนะครับทุกคนก็ นะสำหรับพี่อุ้มอิ่มก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยแล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับกลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับแสนกว่าคนที่ดูอุ้มอิ่มอยู่ตรงนี้เข้าไปกลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญด้วยนะครับไปช่วยร่วมมาลัยให้กับบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงเนาะซึ่งอุ้มอิ่มก็จะไปมอบในเดือนหน้านี้นะครับก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนด้วยนะครับก็ฝากทุกคนนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับรักทุกคนนะครับ